สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งใน Vlog PP125 ในวันนี้วันที่ 9 ตุลาคม เนื่องจากเม่นได้เกริ่นเรื่องภาษาญี่ปุ่นไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าภาษาญี่ปุ่นมีโครงสร้างมีรูปแบบการใช้งาน แล้วก็มีลูกเล่นต่างจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างไรบ้าง วันนี้เฟิร์สก็จะมาขอเล่าประสบการณ์โดยตรงที่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่นี่คำถามแรกคือทำไมถึงตัดสินใจเรียนภาษาญี่ปุ่นก็จริงๆก็คือมันก็มีเวลาว่างในตอนเรียนอยู่ป.ตรี แล้วก็รู้สึกว่าการเรียนภาษาเพิ่มมันเป็นอะไรที่ได้ประโยชน์ติดตัวเราไปตลอดก็เลยลงเรียนซึ่งจะเรียนภาษาอื่นก็ดูไกลตัวอยู่ก็เอาญี่ปุ่นนั่นแหละเพราะว่าก็ตอนเด็กๆก็นั่นแหละคลุกคลีกับเพื่อนๆก็กลุ่มการ์ตูนกลุ่มอนิเมะอะไรพวกนี้ตอนเรียนตอนแรกมันก็คงจะน่าเบื่อที่ว่าต้องท่องตัวอักษรใหม่ทั้งหมด แต่ว่าญี่ปุ่นก็โชคดีที่มี50ตัวแล้วก็ไปท่องคันจิอีก 2,000 ตัวเอาทีหลังแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นมาแล้วก็จะเริ่มมีลูกเล่นมีอะไรให้น่าสนใจมากขึ้นอย่างหนังสือเรียนที่ใช้อยู่ ออกแบบมาค่อนข้างดีเพราะว่าตอนต้นบทเนี่ยในแต่ละบทจะมีธีมของมันเช่นธีมการไปเที่ยว ธีมทำอาหารธีมสุขภาพตอนต้นบทเลยก็จะมีบทความเล็กๆซึ่งเกี่ยวกับ เรื่องสภาพอากาศหรือเรื่องอะไรของญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับธีมนั้นเช่นการท่องเที่ยวก็จะบอกว่าการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยจะเดินทางกันยังไงมีนักท่องเที่ยวในฤดูไหนกันบ้าง ก็หลังจากนั้นก็ถึงจะเข้ามาเริ่มเข้าบทเรียนซึ่งบทเรียนเนี่ย ก็นึกภาพว่าตอนเราเรียนตอนเด็กๆตอนประถมเรียนกอไก่ขอไข่ก็จะเป็นมีรูปภาพมีอะไรมา ล่อตาล่อใจเยอะแยะอันนี้ก็เหมือนกัน เพื่อให้คนที่ไม่รู้ภาษาเนี่ยทำไม่น่าเบื่อจนเกินไปว่าต้องมานั่งท่องทุกอย่างก็จะมีรูปภาพมีบทความมีคำพูดอะไรตลกตลกตลกมาให้อ่านตลอดในตอนต้นๆซึ่งพอเราเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับได้เก็บเลเวลเพราะว่าเริ่มจากเรียนเอาตัวอักษรอะไรมาไม่รู้มาต่อกันมั่วๆเป็นคำหรือเปล่าก็ไม่ใช่ แล้วก็จะเริ่มเรียกว่ารู้จักการใช้คำรู้จักการสร้างประโยคเอาประธานกรรมกริยาหรือว่าญี่ปุ่นอย่างญี่ปุ่นคือเอากริยาไว้ข้างหลังเอาประธานไว้ข้างหน้าแล้วก็มี particle มีอะไรก็ว่าไป ก็คือเหมือนกับได้เราจะมีเหมือนกับ building block เริ่มต่อขึ้นเรื่อยๆต่อขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จนตอนนี้ก็คือก็เรียนพอที่จะพออ่านประโยคยาวแล้วไม่ต้องเปิดพจนานุกรมได้แล้ว ซึ่งก็พออ่านอะไรพวกนี้ได้แล้วรู้สึกว่ามันเป็น เราไงเหมือนกับว่าเราจะมีโลกของเราในโลกหนึ่งเช่นสมมติเรารู้แค่ภาษาไทยแล้วก็จะมีโลกอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเกิดเรารู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเนี่ยเราจะสามารถไปค้นคว้าความรู้เพิ่มได้เช่นอ่านวิกิพีเดียซึ่งวิกิพีเดียของไทยเนี่ยก็ แปลไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ตามบทความก็ต้องไปหาวิกิพีเดียของอังกฤษอ่านเอาก็คือ ขอบเขตการเรียนรู้ที่เราสามารถยืดมือไปได้มันก็ใหญ่ๆขึ้นอันนี้ญี่ปุ่นก็เหมือนกันแต่ว่าญี่ปุ่นเนื่องจากภาษายังไม่ค่อยแข็งขนาดเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีขอบเขตที่ขยายเป็นโลกขยายขึ้นก็อาจจะออกแนวบันเทิงนิดหน่อยก็อาจจะพวกดูอนิเมะมังงะที่ไม่มีคนแปล เป็นต้น ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องถึงกับขั้นว่าเชี่ยวชาญมากๆขนาดเป็นล่ามแปลภาษาหรือว่าพูดปรอได้ แต่ว่าแค่พอมีที่นี่ก็รู้สึกว่าทำให้ชีวิตบางอย่างมันสะดวกยิ่งขึ้นอย่างเช่นตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปเที่ยวเองคนเดียวได้ พอเอาตัวรอดได้บ้างแล้ว หรืออาจจะไม่ต้องเที่ยวญี่ปุ่นก็ได้หรือบางทีอาจจะนั่งอยู่เปิดเว็บอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นเว็บลิงก์ไปญี่ปุ่นอันนึงแล้วซึ่งเราก็สามารถอ่านออกเองได้ไม่ต้องไปพึ่ง Google Translate ที่ แปลเป็นภาษายิบยิบ ซึ่งก็จริงๆแน่นอนว่าไอตอนระหว่างเรียนมันก็จะมีช่วงลำบากกันที่จะต้องท่องคันจิจำนวนมหาศาลแล้วก็เรียนการผัน verb เรียนการใช้คำสุภาพคำรูปแบบต่างๆที่ มันยากแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากแบบว่าต้องใช้ในกรณีนี้ถึงเอาคำนี้แต่ว่าการดูพวกนี้ก็ทำให้ เหมือนกับว่าได้ใช้แนวความคิดเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วการเรียนภาษาเนี่ยก็กึ่งๆคณิตศาสตร์เพราะว่า ภาษาก็จะมีชุดกฎของมันว่าเราต้องใช้กฎข้อนี้เพื่อทำให้ประโยคนั้นเป็นประโยคที่คนอ่านรู้เรื่องแล้วก็เราฟังรู้เรื่องแล้วเข้าใจมีความหมายเหมือนกัน ทางคณิตศาสตร์ก็เหมือนกับว่าเราก็จะมีกฎมีเซตว่าเราจะมีกฎข้อนี้เช่นในจำนวนเต็มก็อย่างที่บอกว่ากฎก็คือมีจำนวนเต็มศูนย์มีจำนวนนัดที่เรียกว่าศูนย์แล้วจะมีจำนวนนัดตัวต่อไปที่อยู่ถัดจากศูนย์1หน่วยบวก1บวก1บวก1เป็นต้น แล้วก็ที่สนุกอีกอย่างในเรื่องภาษาคือการเอาภาษาต่างๆเปรียบเทียบตอนเด็กๆก็เคยสงสัยว่าทำไมคำบางคำในภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันดันเหมือนกัน มีคำคล้ายๆกันเช่น fire กับ fire elephant ที่แปลว่าช้างกับเอราวัณเป็นต้น ซึ่งก็ได้รู้ภายหลังว่าจริงๆแล้วมันมาจากรากศัพท์บาลีสันสกฤตเดียวกัน แล้วก็ไอ้จากรากศัพท์เนี่ยก็แตกแขนงมาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเป็นต้น ซึ่งพอได้รู้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ากรอบอันเนี้ยใหญ่ขึ้น เช่นคำว่า blur คำว่า blur จริงๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า blur เป็นภาษาอะไรจริงๆ เพราะว่าภาษาไทยก็ใช้คำว่า blur ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า blur B L U R ภาษาญี่ปุ่นก็มีคำเหมือนกันคือ bureru ก็แปลว่า blur เหมือนกันเรื่องการตรงนี้แหละว่าเกิดภาษาว่าภาษาไหนใช้ยืมมาจากภาษาไหน แล้วก็ การเอาคำเปรียบเทียบกัน มันก็สนุกอย่างนี้ แล้วก็หลายๆอย่างที่ภาษาแต่ละภาษา มีคำความหมายในภาษาอื่น ไม่มีเช่นภาษาไทยก็ที่รู้กันว่าคำว่าเกรงใจคำว่าเกรงใจเนี่ยมันเฉพาะทางมากเป็นสำหรับเป็นนิสัยของคนไทยจริง ๆ ภาษาอื่นก็เลยไม่มีคำนั้นออกมาก็เหมือนกันจะมีคำอยู่เยอะมากที่อาจจะพูดแล้วไม่มีความหมายเลยว่ามีความหมายเยอะมากจนไม่รู้จะแปลอะไร เช่น ญี่ปุ่นก็จะมีคำว่าโอเนกายชิมัสอันนี้จะเป็น คำที่ใช้ทางการและเกิดไม่ทางการก็ได้แต่ว่าจะได้ยินบ่อยแล้วก็กึ่งๆจะไม่ค่อยมีความหมายในตัวมันก็เป็นคำที่พูดในสถานการณ์เฉพาะสถานการณ์หนึ่ง ซึ่งก็พอได้รู้ภาษาญี่ปุ่นเยอะขึ้นก็จะรู้สึกว่าได้เอากลับมาโยงกับภาษาไทยเยอะขึ้น แล้วก็ พอเรามีความรู้ พอเราเอานู่นเอานี่มาจับมาโยงเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันสนุก ได้เห็นลูกเล่นได้เห็นว่าภาษามันดิ้นไปมากันยังไง ซึ่งจริงๆก็ตามที่อย่างที่มหาลัยเนี่ยก็จะแนะนำให้คนรู้อย่างน้อย2ภาษา หรือ3ภาษา ก็คือจะมีอังกฤษอันนึงแล้วก็อีก2ภาษาก็ลองไปหาเรียนเพราะว่าภาษาจริงๆแล้ว มีคน รู้จักคนหนึ่งเหมือนกันบ่นว่าไม่มีโอกาสในภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าทำงานแล้วก็ไม่มีเวลา เป็นต้น ซึ่งไอ้พวกเนี้ยยิ่งเราเก็บเกี่ยวเร็วมันก็ยิ่งได้ประโยชน์เยอะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราเรียนแล้วก็จบแต่ว่าพอเราเรียนเนี่ยเราก็จะได้รู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ มีเก็บความรู้มีเวลาขวนขวายเอาเก็บมาเพิ่ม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 ประสบการณ์ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็อาจจะไม่ต้องถึงกับอย่างที่บอกไม่ต้องถึงกับขั้นเชี่ยวชาญขนาดไปเป็นล่ามแปลภาษาได้แต่ว่าให้พอรู้ไว้ให้อย่างน้อยก็คือรู้ว่ามีภาษาให้เราพอ เปลี่ยนไปมาได้ไม่ต้องไปพึ่งล่ามพึ่งคนอื่นแล้วก็ การเรียนรู้ภาษาวิธีการเรียนรู้ภาษาเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยเราได้ฝึกสมองได้จับอะไรโยงไปโยงมาให้มันเป็นระบบระเบียบเป็นเหตุผลกฎเกณฑ์ของมันก็ว่าถ้าเกิดใครๆมีประสบการณ์เรื่องภาษาว่าเรียนภาษาแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าอยากเรียนภาษาแต่ว่าไม่มีเวลาหรือว่าอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้ตามคอมเมนต์ข้างล่างของเราแล้วกันแล้วก็เจอกันvlog EP 125ครั้งต่อไปวันพฤหัสกับเจ้าวันเสาร์กับเกมแล้วก็วันอาทิตย์กับเม่นนะครับ